ทุกคนลองหลับตา นึกภาพ อันนี้เป็นเรื่องของ ความสงสัยอีกเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ภาษาละ เป็นเรื่องของความสงสัย เรา เคยเห็น สุนัขปะ หมา นึกภาพหมาไทยออกไหม ลองจินตนาการ หมาไทย ทุกคนจินตนาการนึกหน้าตาหมาประเทศไทยออกปะ ว่าหน้าตาน่าจะเป็นยังไง อาจจะเป็นบางแก้ว เป็นหมาทั่วๆไปที่เราเคยเห็น ทุกคนนึกหมา ต่างชาติออกไหมหมาตะวันตก สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ หรืออะไรก็ตามแต่ ทุกคนจะ หรือหมาไทยหลังอาน ทุกคนจะจินตนาการ นึกภาพว่าหมาเนี่ยจะมีลักษณะยังไงออก ทุกคนจะนึกภาพได้ว่าหมาในกรีนแลนด์เนี่ย มันหนาว มันจะต้องมีขนเยอะแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบลักษณะมันน่าจะเป็นสีขาว หรือมันน่าจะแบบขนฟูฟ่อง อะไรอย่างเงี้ย จินตนาการออกปะ มันก็ค่อนข้างคลับคล้ายคลับคา ไม่ว่าจะเป็นไซบีเรียนฮัสกี้ที่มาจากต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นHoly Sheep ที่มาจากต่างประเทศ อะไรอย่างนี้ และทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่า <laughs> หมาอินเดียไม่ต้องห้าม search Google นะ ห้าม search Google หมาอินเดียสีอะไร ลอง ไว้จบไลฟ์ ไว้จบไลฟ์ก่อนนะ หรือจะ search หลังจากนี้ก็ได้แล้วแต่ <laughs> ลอง search ใน Google ว่าหมาอินเดียสีอะไร แล้วทุกคนจะคาดไม่ถึง <laughs> พิมพ์นะหมาอินเดียสีอะไร แล้วไปกดค้นรูป เหตุเกิดมาจากความสงสัยเว้ยคือเรานั่งคิดเฉยๆอ่ะ คือเรานั่งคิดเฉยๆอ่ะว่าแบบ มันจะสีอะไรวะ มันจะสีอะไรวะ งงว่างงว่างงว่างงเหมือนกัน <laughs> และนี่ก็คือ เรื่องราวและเรื่องเล่าเรื่องเล่า You do what happened <laughs> เรื่องเล่าในวันนี้ เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ฟัง แต่เดี๋ยวเราเอารูปมาแปะก่อน ทิ้งไว้ให้ตีความจบไปเปิด <laughs> มาเฉลยเลยก็ได้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราเอารูปหมาอินเดียมาเปิดก่อน <laughs> เคยเห็นหมา RGB ป่ะ ดึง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  เห็นหมา RGB ป่ะสุดยอดโอ้โยโย่ ก็ หมาตัวเนี้ย มันโดนสารเคมีจากโรงงาน เลยทำให้ตัวกลายเป็นสีฟ้าทั้งตัวแล้วก็ไม่สามารถหายได้ เพราะงั้นทุกคนสามารถลองเอาอันเนี้ยไปเล่นกับเพื่อนได้นะ ทุกคนลองดูก็ได้นะทุกคนลอง <laughs> ทุกคนลองไปถามเพื่อน เฮ้ย รู้ปะ หมาอินเดียสีอะไร เชื่อเปล่าว่าเพื่อนจะงง เพื่อนจะงง จริงๆ <laughs>